สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีคนไทยทั้งประเทศ และก็อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับ ผมจอนนี่มือปราบหรือไอ้โคยเสียครับ มนุษย์เดามนุษย์เดา อีกหนึ่งวันครับกับภารกิจอยู่ทุ่งนา เฮ็ดเวียกพุทธแล้วอีกครับ มื้อนี้พอดีเอาปุ๋ยใส่ต้นผักหวานป่ากับไผ่กิมซุงนะครับ วันนี้ฝนตกครับ บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย นอนเว็นพุทธแล้วนะครับ เฮ็ดเวียกพุทธแล้ว จวด จวดอีกเขา มาดูครับเมนูมื้อนี้ครับพี่น้อง ปิ้งปลาเข็งครับ ตำบักถั่ว เคยกินไหมครับ เคยกินไหม ปลาเข็งนานะครับเด้อ ปลาเข็งเลี้ยง ตัวใหญ่ๆ ขายหมดแล้ว ร้อยเมียขายหมดแล้ว เหลือแต่ตัวน้อยๆ ก็พอได้เอาขึ้นมากินกับตำบักเข็ง ตำบักถั่ว สุดยอดเลย มันดีๆ พี่น้อง มาเบิ่งไข่มันหมดเลย ไข่ปลาเข็งพี่น้อง มีโอกาสมาเที่ยวอุบลราชธานีครับ อุบลราชธานีห่างจากตัวเมืองหลวง 689 กิโลเมตร สายการคมนาคมออกจากกรุงเทพทางหลวงหมายเลข 2 มาตัดกับทางหลวงหมายเลข 24 ที่อำเภอสีคิ้ว อำเภอโชคชัย มุ่งหน้าทางหลวงหมายเลข 24 เข้าสู่โชคชัยเดชอุดม จากอุบลราชธานีครับ เดินทางมาทุ่งนามือปราบด้วยทางหลวงหมายเลข 217 เส้นทางอุบลราชธานีเข้าสู่อำเภอพิบูลมังสาหารด้วยถนนสถิตนิมานการ เข้าสู่อำเภอพิบูลมังสาหารแล้วข้ามสะพานแม่น้ำมูลครับ ด้วยทางหลวงหมายเลข 222 มุ่งหน้าสู่โขงเจียม แต่ตัดด้วยทางหลวงชนบท <laughs> 4034 มาทุ่งนามือปราบครับ ครับผม มีโอกาสมาเที่ยวทุ่งนามือปราบครับ มาสแต็กเหล้านำผมพี่น้อง อย่าฟ้าวตายเด้อพวกมึง อย่าฟ้าวตายเด้อ อยู่กันดนๆ บ่มีเวียก สแต็กเหล้า มีหยังวะ โลกสวยกรุณาไปไกลตีนนะครับ ถืกตีนมันก็ถืกเลขเด้อ จวดก่อนพี่น้อง ปิ้งปลาเข็งทุ่งนาผมครับ มานอนครับ มาเที่ยว พาครอบครัวของท่านมาเที่ยว มานอนพักผ่อนที่ทุ่งนาผม ฝากไว้ด้วยครับ เข้าพรรษาปีนี้ครับ แห่เทียนอุบลราชธานี เส้นทางการท่องเที่ยว ผมแนะนำมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี หากมีโอกาสมาเที่ยวอุบลหรือจังหวัดอื่นในภาคอีสาน มาอุบลครับ กินข้าวเที่ยงที่แพจอนนี่มือปราบที่เขื่อนสิรินธรพัทยาน้อยนะครับ พักผ่อนที่ทุ่งนามือปราบนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร ซื้อของฝากปลาส้มจอนนี่เอ็กซ์นะครับ กลับสู่กรุงเทพมหานครไปฝากพี่ฝากน้อง และที่สำคัญขาดไม่ได้ ครั้งหนึ่งในชีวิตสัมผัสกับยอดนักสืบเมืองไทยที่สแต็กเหล้าเก่งที่สุดในโลก และหน้าตากวนตีนที่สุด บ้าบอที่สุด กับจอนนี่มือปราบที่ทุ่งนามือปราบ ครั้งหนึ่งมาสัมผัสผม มาสแต็กเหล้าเหมือนกันนะพี่น้องเด้อ เอาตอนนี้ละ ปลาเข็งมา ปลาเข็งตัวใหญ่ๆ ตำบักถั่วปิ้งปลาเข็งมันสุดยอดอีหลีพี่น้อง คำใหญ่ๆ เจอกันครับ กับจอนนี่กองปราบครับ ทุ่งนามือปราบ พิบูลมังสาหาร อุบลราชธานีพี่น้อง จวด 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 ตอนนี้วันดำก่อน อย่าฟ้าวตายนะ อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคน สวัสดี